ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับอ่าพี่อ้วนเนาะครับกลับมาแล้วเขากลับมาแล้วหลังจากถ้าผ้าเป็นบ้าผ้าผู้สาวไปเก็บเห็ดสี่หามือซ้อนพี่น้องผมเขาตาป้าเห็ดมุนอุ้ยปุ้ยมีตาหมองนอนของคนเขาว่าป้าเห็ดนะ เอาละกาคุณพ่อตั้งของเฮาเนาะครับเนาะเพื่อนบ้านหน้าติดกันเนาะคุณพ่อยิ้มหวานๆเนี่ยให้เบิ้งดูด้วยเย็น
ยุ่งกัดดากยิ่งเลย
ครับผมเพื่อนด้านหน้าติดกันอยู่น้ำกันมาตะเล็กตะหน่อยยิ้มปุยปุยพี่น้องผม สูบรอหุ่นดีโสดเด้นี่พี่น้อง หน้าบ่ต่ำก็ลอยไรอีกแล้วสไตล์พ่อใหญ่เลิศหน้าบ่ต่ำก็ลอยไรเอา พ่อหนู พี่น้องผมได้กินบ้ามีบ่ไทยไก่ย้อนว่าเออเดี๋ยวก็ติดสมอีกยากลำบากอีก ครับ นี่เลยครับคุณพ่อสนอง ครับผม อารมณ์ว่าท่านดีพี่น้องผมไหวบ่เบิ่งหอดหน้าคนบ่ว่าอารมณ์บ่จ่อยว่าซั่นบอกว่าให้หาเมียมาอยู่นำเป็นหมู่ก็บ่หา จักแม่นจังไดดอกตื่นขึ้นมามือมือยากอยู่แต่กับเสียข้อห่อ เอา ห้วยเจ้าทิมหางอยู่บ่นี่
ทิมน้อยๆหั่ง
บ่เอออย่าไปทิมเบิดเด้อ
บ่ลี
เสียดายทั่วสิได้มา
ทิมน้อยๆนึงดี
คันบ่ได้สมวกไปนำก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยหนูตัวนี้กล้าเว้าเลย ครับ เดี๋ยวสิให้พี่อ้วนเป็นพี่น้องเป็นกุ๊กพี่อ้วนผู้สามให้วะ พริกแกงใส่แล้วบ่พริกแกงน่ะ ใส่เบิดหัวบ่เย็น
บ่เดี๋ยว
โอ้ยเบิดเลยเบิดเลย
บ่แดงยังครึ่งบ่
บ่แดงจึงครึ่งเอาใส่เบิดโลดเดี๋ยวเที่ยวหน้าเดี๋ยวผมเอามาใหม่ตัว
อืมปัญหา
อืม ครับ มันบ่เผ็ดมันสิได้พริกผงมื้อนี้ใส่โลดเป็นหยังล่ะ
โอ้ย
เล็กน้อยกินอยู่บ่
แต่นี้มันก็สิ
มันสิบ่เผ็ดไหม
แต่นี้มันก็สิแดงจึงครึ่งเลยนี่
มันสิบ่เผ็ดเรื่องของเรื่องน่ะ
เฮ็ดนั่นน่ะ
บ่เผ็ดแม่นบ่เอา
เฮ็ดไรสดบ่ได้ดิ
ฮะ
เฮ็ดไรสดบ่ได้
อื
สดคำใดค่าคำนั้นโอ้ย
ม อื มพี่น้องผมปัญหานั่นขอบักพริกมากราบ เอาพี่น้องผม
ว่าลูกโดด
เป็นหนู
ว่าลูกโดดตรงนั้น
ไปท้ายไก่บ่ได้ว่ามีย้อนว่ามันสิไอ้นี่นี่ละอยู่ ลูกโดดเดี๋ยวเขาจะหาแม่นบ่ครับเดี๋ยวยังหาลูกโดดครับสวัสดีครับพี่น้องผมเดี๋ยวจูไฟให้พ่อใหญ่น้องก่อน
มันติดอยู่บ่อยู่โน่นบ่ติดแน่
กว่าข้ามันมันมีอยู่บ้านน้ำมันท่วมดิป่ามันใหญ่ข้าตันข่อยคงไปเอา มันใหญ่ครับมันใหญ่ เอา ขัวจวดจวดเดี๋ยวขัวด้วยฟืนพี่น้องผม เฮาเฮ็ดยังกินเฮาเฮ็ดด้วยฟืน
เดี๋ยวฮะ
อืม ให้กุกก่อนแม่นบ่ครับผม อืมให้กุกก่อนให้กุกก่อน เอากุกเอาไปกุก
ต้องขา
อันไหนก็ปะ
มันมีหูอยู่เราขอบสร้าง
ขอบขอบสร้างแม่นบ่ อืมไอจะไปเห็นล่าสุดบ่นี่
บ่ เออนั่นล่ะ
โอ้ยน้ำมันท่วมป่า
มันก็บ่เหมือนดอกมันก็
อืมน้ำมันท่วม
แล้วก็ง่วง
อืมนี่แหละพี่น้องผม จวดจวดกันแน่นอนพี่น้องผมหนูล้วนๆล่ะนี่ อุ้ยหนูเมีย หนังอึมตึม ธรรมชาติสรรสร้างไม้เฮากินเฮาก็ต้องกินเด้อพี่น้องเด้ออย่าบากินบ่ได้อย่าว่าอันนี้อันนั้นบ่ได้ บีขวดบักใหญ่บาดนี่น้องพรบ้ามีเอามาจังซี่ล่ะให้มันสะใจเบิดเลยกับเผาทิ่มใส่มันเบิดสวนพี่น้องผม อืมเครื่องในพ่อใหญ่น้องคั่วให้เบิด เรียบร้อยเอาน้องน้องๆก็ย่างไปโรงเรียนได้เนาะครับเนาะลูกหลานเฮา เขาบ่ให้ไปส่งแล้วคู่มื้อนี่หัดย่างหัดย่าง ได้หยัง ไปหนีไปโรงเรียน เออ ไปแล้วพี่น้องผมนี่แหละวิถีชีวิตสมัยเด็กหน่อยว่ามีก็เป็นแนวนี้ ไปถามหมู่แม่นบ่คุณพ่อ ไปถามหมู่อยู่น้ำเฮียนน้ำซ่านบาทได้เวลาก็ย่างไปโรงเรียนพร้อมกันพี่น้องผมเอาน้องตุ้ยน้องตุ้ยแล้วเวียงมาเด้อครับเด้อ น้องตุ้ยเฮากุนกุนอยู่พุ่นพี่น้อง แล้วเวียกก็ให้มาซะมากินน้ำกัน ฟ้าก็ครึ้มกันลิ้นพี่น้องผมเป็นตะไปเฮ็ดไสบ่ได้ดอกงานก็ได้ ครับเป็นกุกที่ใจเย็นตั้งแต่อ่าเข้าทีมงานกันมานี่บ่ทันเห็นเฮ็ดปานนี้จักเที่ยเด้พี่น้อง มื้อนี้สิดีดใบกระท่อมฮือจังไดก็บ่ฮู้ล่ะพี่น้องผม
นี่มันก็ยังซอยอินดีซอยอิน
เออ
ครับ
แม่นบ่พี่น้องยำยำจักใบมื้อเช้านี่ ต้นอยู่หลังเฮียนบ่แม่นครูเบิ่นล่ะบ่ใบ
เดี๋ยวแซ่มาปลูกจักครับ
ห้องเยี่ยม
ครับพี่น้องผม กระทะยักษ์กระทะนรกของเฮามาอีกแล้วพี่อ้วนว่าให้มันได้ฟิวต้องเป็นแบบนี้พี่น้อง หาตืมว่าซั่นพี่น้อง
อยากเจอ
ให้บ้ามีหาเมียตืมว่าซั่นอุ้ยฝากมาวัดปาเนียดคักแถวพี่น้อง
เฮ็ดฟ้าเมียนี่
พูดน่ะ พี่น้องว่าปาเนียดคักบ่เบิ่งเอา
กัน
โอ้ยสวยงามเป็นอย่างยิ่งพี่น้องผมเอาจัดพอใช่น้องต่อบาทนี่
เงี้ย ตอนพอดีของงาม
สุดยอดพี่น้องผมตัวหนึ่งมันบ่หน่อยเด้นี่เบิ่งเอา ทางพี่จวดแล้วพี่น้องผมบ่พูดพร่ำทำเพลง โอ้เพิ่นเพิ่น
จ้าแล้ว
เพิ่นอยากอ่านอกน้ำมันจังหน่อยเพื่อให้หอมบ่ครับ เพื่อความหอมพี่น้องผมเว้ยน้ำลายเฮียอ่าเอ้ย เข้าดังจวดจวดเลย
จ้าจังหน่อยดิ
ครับผม ห่วยให้มันหอมก่อนเด้อจะเอาหนูใส่คู่บา จะมันดึกใส่เยนี่โลดก็บ่แม่นล่ะเนาะ ซุ่มเขาขัวหนูประจำเขาก็อีกแล้วว่าดิบาดนี้ ใจฮ้อนอีกแล้ววันที่ว่าอีก ขัวหอมๆก่อนเนาะครับเนาะพริกแกง เฮาใหม่เฮาหอมแล้วเฮาก็จังเอาหนูใส่พี่น้องผม ให้มันเข้าเนื้อเข้าเกลือกัน <laughs> เอาเอาลงไป นั่นละ นั่นละ
เนี่ยที่ต่อกัน
ครับผมเอามาหลายอยู่ดีเลยพี่น้อง ว่า
อีสานบ้านข่อยเอง
อีสานบ้านก็เองผู้สาวหลายๆน่ะ หาคนกับเบิ้งซอยกันทั้งหาคนนั่นตัว เดือก ฮะ บ่ตีกันกับสร้างเจ้าคือว่าตีกันกับสร้างเขาเจ้าคือว่า จวดจวดเป็นไงพี่น้องเฮาต้องคั่วให้ไหม้ให้หอมจังซี่ล่ะพี่น้องผมสูตรคั่วหนูทางบ้านบ้าวมีเด้อครับเด้อ ต้องเฮ็ดแนวนี้บ่เฮ็ดแนวนี้บ่ได้ ต้องเฮ็ดแนวนี้พี่น้อง จวดจวดกันแน่นอนพี่น้องผม อืม หอมไปทั่วบ้านทั่วเมืองขอบคุณคุณพ่อสนองนะครับเนาะทีมงานที่เหนียวแน่นของเฮา แต่ก็เสียบ้ามีเสียเพิ่มอยู่ดอกให้ทีมงานเฮาบ่พอแต่ตัวบ้ามีเองอย่างนี้ก็ลงเทียก็เสียสละให้ผู้อื่นใส่ดิยามก็อยากใส่ มันก็ยากพี่น้องผมครับสวัสดีครับพี่น้องผมแซ่บๆแน่นอนพี่น้องผม บักการดำใบไอ้นี่เดี๋ยวเอาใบไอ้นี่ใส่พี่น้อง เป็นขัวหนูที่บ้ามีบอกได้เลยว่าไฟนี่นี่ บ่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวเด็ดใบไอ้นี่ไปใส่ก่อน สุดยอด น้ำเอาปัก ขอใส่เอง
แห้งเลยใส่น้ำด้วย
อืมใส่ได้ครับไม่ไม่ว่าเป็นหยังขัวหนูสไตล์พวกเขานี่ไม่ว่าเป็นหยัง อืมใส่ลงไปน้ำ ขอให้บ่กุยบ่ข้าวหนูย่านนี่ผู้ลางคนว่า มันบ่ข้าวที่ว่าซั่นคันพวกเขาเฮ็ดบ่มีข้าวพี่น้อง สูตรทีมงานอีสานบ้านข่อยเองบ่มีข้าวเบิ่งเอา อืม เป็นจังไดพี่น้องว่ามันสิข้าวมาแต่ไสเนาะพี่น้อง พูดนะไฟก็ได้เขาต้องเฮ็ดไฟฮ้อนๆครับพี่น้องผม อืม เป็นจังไดบาดพ่อใหญ่น้องแจ่มบ่ สุดติงกระดิ่งแมวพี่น้องเลย ถามมันสดมันฮ้อนก่อนนะครับเนาะ แล้วว่าสิสดเดพักเรียบร้อยพี่น้องผมเด็ดออกมาบักการดำจวดจวดปรุงซะพ่อใหญ่น้อง เดี๋ยวเด้อใส่สูรสอยู่ไสยัน
นั่นเลย
พ่อบ่เนาะ
พ่อ
เหลือซ้ำนี่หนึ่งสูรส
มึงไปโรงเรียน
อืม
นะ มึงไปโรงเรียน
อืมเอาเอาซ้ำนี่ก่อน
ก่อน ก่อน
สูรสกับซ้ำนี่ใส่เบิดเดียว
ใส่มาเดี๋ยวนี้
ครับพี่น้องผมมันเหลือซ้ำนี่หนึ่งบ่บ่ผมบ่ไว้ใจเจ้า
นอนเด็ก
เดี๋ยวเจ้าสิบ่ใส่ให้ข่อยเบิด
เด็กหน่อยนอนเด็กอะไรกัน
แต่ว่ากะกับพ่อกับพ่อสักห่วย
ใส่ด้วย
กับพ่อสักก้อนก็ดีอยู่เด้พี่น้อง <laughs> พ่อดึงใส่เบิดมาเป็นศาสตร์เด้อ
ว้าย ไว้ กินว่า สองไฟสามไฟเนาะผมล้นเบิดถึงมันมีเอ้ยเห็นไปตัวสิ มันก็มันก็ดีมัน
สิกลายอะไรครับสิกลายเป็นทีมงานหัวลาดแม่นว่า
เออว่าไหว
แม่นว่าพี่วัน
เอ้ย
มาแล้ว
กินเพื่อสองสามไฟหัวล้นเหมือนผมล้นเหมือน
ครับผม พระเอกประจำที่เพิ่นอยากเป็นเพิ่นว่าเพิ่นต้องเป็นพระเอกบ่เป็นบ่ได้ครับพี่น้องผมแต่ว่าก็ต้องญาติกันกับคนผู้นี้พี่น้องผมคนพี่นี้ได้หยังมาฝากพี่น้องผม โอ้อาจารย์บุญของเฮาเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมขัวหนูแสบๆด้วยครับอาจารย์มาท่านเวลาตลอดเลยได้ทงยังครับผม
ถุงยาเตรียมมายังอยู่เรื่องนี้เหียนเดี๋ยวบ่ได้ฮอดไป้เตรียมบ่
โอ ถุงยาพี่น้องผมถุงยาของอาจารย์บุญเนาะพี่น้องเนาะ
ไปหน้าบ่ไปใช้เว็บไว้สูบยาไป
บ่เดี๋ยวเบิดขึ้นกาแฟก็เตรียมไปพร้อมบ่
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
แต่
ได้ว่าสิเขามา
สิใส่หยัง
ทางก็บ่ดีบัด
กะเพรา เอาจวดลงไปเบิดเลยพี่น้อง
เพราะว่าเขามาเอาทางที่ดีแล้วเขาอยากเติมเขาอยากตกมันแท้เขาอยากเก็บป้าเขา
เอออยู่ใต้ใส่
มามาว่ามีคนให้ไปอยากเก็บยังเก็บโหลดครับ
บ่แล้วเขาไปนอน
หน้า
ซอยกัน
ข้อยก็ไปนอนอยู่พุ่นตัวเมื่อคืน
สไตล์บ้ามีขันใส่กะเพรา
ไปหา
บ่แล้วพูดหน้าไฟโพนบ่แม่นหน้า
แล้วต้องคนแห้งพี่น้อง
เออหน้าเจ้าพุ่นล่ะพุ่นน่ะพุ่น
ให้กะเพรามันเข้าเนื้อเนาะครับเนาะ
ข้อยไปนอนหน้าตัวอยู่เมื่อคืนนอนอยู่หน้ากันนี่
นี่กันกะเพราเขาหอมบาทนี่พี่น้องหอมไปเจ็ดบานแปดบาน
ไฟว่ามันเป่าเต็มเสียงครับ
ไกลกันดี
บอกเออบอก
เอิ้นเอิ้นนำกันก็ได้ยินอยู่
มันไฟแถวบอกม่อนก็
บ่เสียบป่วย
ไฟไปเจอครับแตงเต็มเกิดมันที่เป่าแถว
หอมอีหลีพี่น้องเตะดังท่วนๆพี่น้องผม
ถึง
ฮะซิมแล้วบ่นี่
ก็ไปกอดตรงนั้นโอ้
จะวางไดบาดความรู้สึกเจ้า
ไฟขึ้น เตรียมจะเตรียมโยงคือบานกาแฟก็ไปแตกยาก็ไม่ได้สูบ
เปิดปาน กินเปิดปานนั้นบ่
เนี่ยเนี่ยเขาก็มาหาหิน
ไอ้หมอเลย
โอ้
พอยี่น้องมีลูกโดดว่าไปหาลูกโดดมาเนี่ย
เล่นบัดที่ดอกเป็นเหลือง
พอดีครับพอยี่น้องขาดแล้วขมเดี๋ยวใส่ขมเข้าไปนี่สุดยอดเลยน้องตุ้ยมาเด้อน้องตุ้ยบาทนี่ สุดยอดบ้ามีบอกได้เลย เดี๋ยว
เล่าใจ
บาดยาของเขา
มาแล้วพี่น้องที่เด็ดให้ไรของเฮาเนาะครับเนาะน้องพรครับผมน้องพรต้องเข้าแล้วเด้อครับเด้อน้องพรเด้อ จำซื้อบ้ามีไว้รวดอืม จวดลงไปขวดใหญ่ใส่ใส่ไปใส่เบิดเลยอยู่บ่พี่วัน
ห่วยบ่หลิวได้เบิด
ฮะ
กิน
บ่เบิดบ่
ปากเบี้ยวแล้วเนาะห่วย ว่าเจ้า ได้เป็นแน่บัดเขาก็จะมาใส่ไม้นี่โอ้ยหาม
ใส่ปากใส่แน่เลยขวดนึงมีขวดนึงใส่เบิดเลย ปากเดียวเบิดเนาะ
ปากเบี้ยวเบิดเลย
เครื่องขวดพี่น้องผมเครื่องขวดไปแล้ว จัดไป
นั่นเข้าไปปอกขึ้น ได้ไปปอกอัดที่ดอกเลย
อัดซี่ดอก เขาสิบ่ว่าเจ้าบ้าเสื่องบ่อีวัน
นะ
เขาสิบ่ว่าเจ้าบ้าเสื่องบ่
บ้าบ้ายังไงโอ้ยแข็งเลย
บ้าอีหลีนี่กันปานนั้นซี่ดอกบ่ใจขาดตายค่าเอิกตี สุกเลยนี่พ่อน้องมาปรุงเลยนี่
โอ้ยแข็ง
อาจารย์บุญมาปรุงเนี่ยมาผมสิทาย
เจ็บเลยเนาะเขาจะว่ายังไงเนาะ
ปรุงเนี่ย เบิ่งมันขมพอบ่
แข็ง
เอาหาผ้าก็ได้ปรุงปรุงเทลงหม้อล้วนนะ พี่น้องผม
จริงโอ้ยแข็ง
ปากบิดแล้วว้าวพี่น้องผมถือใจแห้ง
เออไม่ใช่เบิดสวยกินบ่ได้
ผมกับเจ้าอ้วน
ผมเนาะบ่ผมให้ยังเติมไหม
ยุ
ใส่เบิดขวดโอ้ยมันกินได้
แม่นบ่ยัง เอาไปเลยน้อง
จังว่าไป
เอาไปเทศเลยครับนี่กระทะนรกเข้าพี่น้อง
ที่บ้านเพิ่งแห้งเลยพ่อบ่ยัง
ไป อืม เฮ้ยมา จวดพี่น้องผม
เบิดลงนี่มาเบิดบ่เบิดไปนี่ จ้า นี่มันน่ะโอ้ยหามึงเลย ขี่ข้าง
สุดยอดพี่น้องผม
หาหิงนี่แม่
มาหาหิงเหน็บลงทางไหนเบิ่น
อ่าเป็นยังไงพี่น้องผมขัวหนูแสบแสบพี่น้องผมบ่แสบป่วยแน่นอนกันเลยที่เดียวเชี่ยวล่ะพี่น้องผม
ไง
มหาหิน พี่อ้วนของเฮาเนาะครับเนาะดาราประจำช่อง
ว่านสามเหยียบว่าที่ครบที่
ครับผม ไอ้หนุ่มจอมเยสตัวครับพี่น้องผมดึกไปซี่ดอกว่าสั่นเมื่อคืนนี่ อาจารย์บุญของเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมผู้ที่สันได้ตั้งหนึ่งฟักสองปลาสามอันไหนที่เปี้ยๆเป็นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแล้วก็คุณพ่อสนอง ครับคุณพ่อสนอง
ได้ มันหาแล้ว
เดี๋ยวเขาห่มผ้าน้ำกันพี่น้องผม ผมถามถึงความผมอันความเสียผมบ่ท่านถาม
แบบสุดยอดคือกันเนี่ย
อืม
ผมกับนัวกอไก่
มาหิง ว่าบางอันนี้มันน่านี่บัด
ครับ ครับไอ้อ้วนซิมแล้วมึงหรอปะ
มันมีขี้ข้าน บ่เลี้ยวสูบใหญ่
เอาพ่อใหญ่หนองขาพ่อใหญ่หนองเรียน หน่อยกินอยู่ทางกินทางอยากให้กินน้ำ
มาหิง ร้านปุ๋ยน้ำยม นะ
ต้มเมียง
หืม
กู
มาหิงร้านปุ๋ยน้ำอยู่บ่มื้อนี้อยู่นั่นแล้วไปนั่นในห้อง ห้ามเลย
หนูหนูปีกายเลย
ไปไปไปแม่โคมึงจะไปใส่เขาลักเอาดิแม่โคมึง
ยัง
เห็น แม่โคมึงจะไปใส่งูเมียน ลักเอาดิ
โอ้ ยเหน็บทางมาหาหิง
ที่แล้วมันนอนดึกนิดหน่อยนอนดึก ก็มี
แม่นเพิ่งมาบ่คืน
มันเด่นนี่เออ
อืม
มีความ
ปีหนึ่งปีสอง
ครับ อืม
อืมนอนดึกเลยรู้
ไปนั่งกินน้ำหมดไปละ
ว่าเสียไปเลย
ครับ เอาอีสูบต่ออยู่บ่ยังบ่กินก่อนบ่
โอ้ยกินเราอีกเยอะมัน
บ่ อืม
มันกินเดี๋ยวกินดอกไม่ยากหรอก
ครับกินแก้มไปน้ำกินเขาไปน้ำก็แล้วแต่ครับ
อีสามสิบบาทว่างั้น
หาตับหนูกันพี่น้อง อันนี้หัวใจหนูดอกนี่ให้อาจารย์บุญซะ
ตัวใหญ่ครับเบิ่ง
ใหญ่อยู่ดิใหญ่อยู่ดิอาจารย์
มึงวนเอาเทใส่ บดเราอยู่
เบิดดูดิ
เทใส่เบิด
เทใส่เบิดแล้ว
โอ้ยตัวเทใส่เบิดจังได๋ยินมันยัง
เบิดแล้วเบิดแล้วผมเทใส่เอง
มันเบิดจังได๋ยินมันเบิดละดิมันกินไม่ คนไม่กินเบิดเลย
มาหิม ลองซื้อห้อง เออจุนจุนเจอกันตลอดอืมอุ้ยลูกดอกไหนมาไว้ก้อนนี่ดึกใส่มองหัน น้องตุ้ยครับเอื้อเฟื้อ มีจากกินน้ำกันลูกโดดกับบักเขียพี่น้องผมกับบักเขือเปาะเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวแนวเนี่ย
ดังน้อยไปนะ
พระเอกของเฮา ให้น้องตุ้ยเนี่ย
ไม่มีเงินที่วัดเทียนที่ไปว่าได้มีเงิน
อืม
ที่ไปกดน้อยมันสิบท่านนั่นเอง
จักเมื่อวานเพื่อนก็ว่ามาเลย
ย้อนอะไรเงี้ย
ซื้อเรามาไปทาครับเดียม
เราจะไปเดินยังไง
อืม
เนี่ย
เงินเป็นเงิน
เอาน้องตุ้ยจัดไป
งานเงี้ย
ครับดึงให้แน่ดึงให้แน่ดึงให้แน่ ดึงให้แน่อันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้บ้วงได้ก็ได้เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยบ่รังเกียจกันครับบ้านเฮาฮู้ๆกันอยู่แล้ว
เอาเย่
เอา เดี๋ยว
กันเนาะ
ครับ
เปียก
อืม เสียบบ่เสียบบอกในเรื่องตุ้ยเฮา
ครับครับครับ
เสียบบักเขียดึงลงไป
สุดยอดสุดยอด
ฟังทางนี้ก็สุดยอด
สุดยอด
โอเคครับผม
กินแน่เลยเด้อเออ กินแน่เลย
มาเด้อตุ้ยเอ้ยอย่าว่าบ่มาเด้อ
สุดยอดสุดยอด
ใจดีพี่น้องผมมีความมีได้เอามาฝากตลอดล่างให้พร้อมลูกโดด โดดว่านลงไป ว่านลงไปพี่น้อง จัดไป อืม
คนมันถูกเนี่ย
เอาให้สุด เอาให้สุดพี่น้องผม จกเขาออกมา โว้ยตับหนูหามันนี่พอแล้วพี่น้อง
ห่วยใส่ไป
สิวันปุ๋ยน้ำมัน
ตับหนู ไปว่าไปได้มาไว้ดิพักกันดึก จักบังใหญ่อยู่ทั้งหน้าข่อยหัน
ได้ก็พูดละร้อยกว่าบาท
กินเลย กินไปน้ำมันมีเนาะ ไปบ่รู้
ฮะ
ไปก็ไป
ไป
มาตาม
มันเห็นเหรอ
บ่สิไป
ฮะ
มันสิออกไปบ่
กินเขาแล้ว
ไป น้องไปไปใต้สาวสวยอยู่หน้า
ว่า
ลึกบังใหญ่อยู่พุ่นเหรอฮะ
ว่า
อืม
มันเรียกขี่ยังเดือดเสียงเดี๋ยวนี้
อืมกับบ้านแล้วแล้วก็ปุ๋ยสามสอบหนึ่งสามสี่คน
เพราะเพิ่นใครนี่ผู้อื่นเพิ่นเลี้ยงนี่ผู้อื่นไปบ้านมันบ่ได้ออกลิ้นมันบ่เนาะ
อืมอืม
ออกกันเอาวันเขาออกกัน เอาพ่อเขายังไม่ซื้อกินไหมแต่นี่แต่ว่าผู้นี้ว่าจักอาจจะได้อยู่ว่าจัก
เนี่ยจานน่ะ
เออ
ตัวสิบ่ให้แก่เมียเนี่ยตีขอเอารวดก็ได้ตัว
แล้วก็ว่าอยู่
ขอเอารวดได้อยู่ดอกแก่เมียแน่ว่าซั่นอ่า
ธรรมดากันว่าพ่อเขา เขายังซื้อไม่นะธรรมดาเขา เขาให้อยู่แล้วไปบ้าน
หัวหัวแย่เป้าอันนี้นี่ไปให้อาจารย์คุณเลยนี่จูบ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 ตอนนี้จัดไป
ยัง จุบโอ้ยก็กินหัวมันเนาะก็หัวไก่ก็จัดไปเนาะหัวไก่ไก่จะได้หัวหนูมันเนาะ
จัดไป
เล็กลงไป
เออ ไปกิน
เอาผู้มาก็จะมากันมีอีหยังต้องเอาหัวไปให้ ก็ว่ายังสั่นก็จัดให้พี่น้อง
มาก็มาตัว มานี่พันเป็นภาคครับ
โอ้ยสุดยอดเดี๋ยวมึงแก้ว
ดูดหน่วย
เอาไป
ไปปุ๊บ
สมองมันมีอยู่ดิ
เอาไป
อืม
ดูฟังเนี่ย
ตัวนี้ไปเนาะบ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ดูดจูบจูบพี่น้องอาจารย์นี่ เบิ่งเอารถสมัยตะกี้เพิ่นกินหยังพี่น้องมักดูดหัวแนวนี่
ฟันนี่ บ่ได้ฟันนี่หัวเอาฟันไปหั ใจว่า
มาบ่ได้มาถ้าพี่เตียครับอาจารย์เลือดเนาะต่างคนต่างสีธุระอาจารย์เลือดกับบ่ทันสำบายดีเลือดอ่าเป็นเลือด เลือดเป็นริมในสมอง
บ่
กินยา พี่เตี้ยนี่เฮ็ดธุรกิจปลูกกระท่อมอยู่กับบ่ฮู้ล่ะเพราะว่าบ่ยอมลงมาเลยเอิ้นก็บ่ลงมา แปลกๆอยู่เด้พี่อ้วน
บ่
เออเฮ้ยเฮ้ยเจ้าคิดว่าจังได เพราะกระท่อมถือกฎหมายเฮ็ดให้กระท่อมบ่จังว่าว่า เว้าเหรียญเว้านัวหยอกนัวหัวมวนเด้อพี่น้องเด้อ เอานี่เด้ตับหนูเนี่ยเอาทำไมเอา
เออ
เฮ้ยเอานี่บ่ได้ว่าบ่ตักให้เอา
ลูกเขียวบ่ดี ลูกเขียวดีกินยังไงกินได้
อืม ผู้เจียวบ่ดี
เอาล่มไปแล้ววะ
เอาลงไปแล้วหาปลาแล้ว
เฮ้ย รับทรัพย์หนึ่งวัน
รับทรัพย์แล้วไปแล้วแมันบ่
เจ็ดพันกว่า
เบ้ย
เดี๋ยวคน เจ็ดคน
เจ็ดคนผู้ละเจ็ดพันกว่าเป็นเงินเท่าใดไม่ใช่ธรรมดา
สี่หมื่นกว่า
บ่หรอก บ่ได้เรื่อง
นี่ โอ้ยแจ้งเข้าไป
บ่ได้
แล้วมาอีก
บ่ไม่ยิงว่าปุ๋ยบ่ได้
ผมบอกแล้วมันขวดไงร้านมันขวดไง
เดี๋ยวไม่ยิงว่าปุ๋ยบ่ได้จ้ะ หน่อยมันต้องกินทั้งหมดเลยก็กินเด้อ
กินด้วย
เอาคุณพ่อกินกินให้อิ่มครับกินกินให้อิ่มทีมงานเฮานะครับเนาะ กับเขาวดีปานนี้บ่มีเรามันก็บ่แม่นล่ะแม่นบ่ครับก็มีมีพ่อแก่นิดๆน้อยๆให้ได้ม่วนได้ซื่นกัน
บ้านปุ๋ยบ่ได้ดิไปมาอีกเรียบร้อย
ไปทำงานกันเนาะกับบ้านปุ๋ยบ่ดู
ครับ
มือกูแห้งเบิดแห้งแล้วกูอัดซีดอกเบิดแห้งเลย ยังสิบ้านปุ๋ยเออเขายังไม่
ของเชียงใหม่ก็ล่มเลยบ้านนี้
เออโอ้ยดาว
โอ้ผมเบิดแห้งนอน บ่ได้อีบ่ได้กินน้ำมันยางเห็นเบิดขึ้นเลยบ่ได้คุ้มค่าเลย
ครับผมพี่น้องผม
ตั้งว่า
อยู่ทางคุณกล้องครับอยู่ทางคุณครับกันไว้ผมนี่คือมาสมัครผู้แทนเลย
ยังมีเดี๋ยวต้องลง
ครับผมบอกด้วยว่าเหมือนมาพี่ผมพี่น้องผมมาอยากมากินมาแซ่บมานัวน้ำกันครับพี่น้องผมหัวหนูแซ่บแซ่บซ้ำบักใหญ่ บักเขีย ดอกดินฟ้าเฮามีพี่น้องผม จวดจวด
จวดจวดดู
เขาจำ
เขาจำ
เออ
เฮ่เฮ่
เฮ้เฮ้เออ
จำชั่วความ
เออตัวบ่
อืม สาวหลายคือยายนี่นี่ยอดวิวเอาไปเอามาบ้ามีสีได้น้ำเพลินหลายอยู่เด้
อ่า
คือผู้สาวสี่คือหาครับ หลายเอาบ้ามีตีให้แค่หาคน เมื่อละสิบวิวเดี๋ยวหาสิบวิวเราเด้ผู้เดียว จากคนผู้เดียวพี่น้องบาทร่วมก็เพิ่นเป็นหา หาสิบหาวิวคือหกสิบวิวคุณพ่อ ได้ ปั้นยอดวิวขนาดเลยกว่าไอ้พี่อ้วนเฮานี่ เอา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 บีกันหน่อยครับน้องขวัญดึกบี
อืมเรื่องนี้ไหม
บีกันมา คอยเว้าเล่นดิเย็นเย็นนี่เอาอีหลีเว้ย
เฮ้ยโอ้ผมนี่ดิโอ้ว่าอะไรผมมีว่าแล้ว
โอ้ยพี่น้องผมน้องพรเนาะครับเนาะ
ว่าอะไรผมมีว่า
เว้าเล่นเว้าเล่นแม่นว่า
เออว่าเลยว่าไม่ได้ ผมเกี่ยวเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จ้า กวางหนู จริงๆแล้วมีหลายท่านอาจจะถามมาว่าที่พี่อ้วนไปยังหลังอาจารย์ว่า
อ่า
กวางหนูย่ำนี่มันบ่ปุ๋ยบ่ข้าวบ่เอาถามกันว่าข้าวบ่
มันข้าวแล้วข้าวมันนี่นะ
ข้าวบ่
เตียงมันพ่อข้าวนั่นนี่
ข้าวบ่
อะไรอ่ะ
บ่มีข้าวพี่น้องผมเพราะว่าหยังพี่น้องกับเบิ้งสูตรที่พ่อเขาเฮ็ดกัน
มันมีข้าว
ตำเครื่องให้ถึงพี่น้องผม
ข้าวแต่
หัวยิงไข่หัวหอมกระเทียมใบจีตูดพริกไทยเม็ด ตำลงไปดีๆใบจีตูดตำลงไปแหลกๆคันมันเนี่ยคันบ่ยานมันมันหยอดน้ำมันนิดนึง คั่วเครื่องแกงหอมๆบัดที่นี่จังเอาหนูลงไปคั่วคั่วให้สุกเพราะหนูสลดแล้วจังเติมน้ำด้วยไฟแห้งๆพี่น้องผม คั่วไปเรื่อยๆ
บ่ได้ว่า
เติมน้ำ
บ่ได้ว่าข้าวจังพี่เด้อ
บ่มีข้าวครับบ้ามีไปเฮ็ดให้กินกันข้าวบ้ามีย่อมไม่เตะปากเลยพี่น้องผม
นี่นะ
ข่อยปากรัวบัดเทียมันข้าวอีนี่เขาเจ้าเฮ็ดข่อยอยู่ที่ซอยข่อยบ่ล่ะพี่ว่า
อืมเห็นบ่เจอตัวมัน
ข่อยโป๊ข่อยเปิดข่อยเปิดให้แล้ว
มันบ่ข้าวดอกก็ก็แล้วนะ
เห็นบ่เจอตัวมันข้าวมากเลยว่ะ
เออ
แม่นบ่
ว่าคำมันเย็นเย็นมันบ่บ่บ่ข้าวจะปล่อยตอนนั้นน่ะ
เนี่ย อืมมันมีแน่จะข้าวเหรอ
อืม
เฮ้ยคน มันบ่ข้าวไอ้นี่มันมีเจ้าแน่จะข้าวข้าว ข้าวคนมา ออกมากล่อง
ว่า เมื่อวานบ่ยอมถ่ายกล้องเลยทำถามคนเมื่อวานนี่ปลาอันนี้ก็ปลาตะหูปลาอย่างลึกสามคนเมื่อวาน
มันว่ามัน เกาหัวหื้อยี่สง
เยอะอยู่
ยี่สงบ่ยัง พอเราว่ามันเกาหัวก็เราย่านครับเอ๊ะเกาหัวหัวคือสิบ่ใหญ่ปานใดวะ ผมต้มแซ่บคือหยังนี่ถามยาบุญเบิ่ง
โอ้ยต้มสามคนเนาะว่า
บ่ข้าวพ่อเม็ด
การเจ้าได้ว่าเจ้าก็ไป
พอบอกเลยแล้วว่า
ข้าไปพาผู้สาวไป
แซ่บสุดยอดอ่ะ
เก็บเห็ด
แซ่บสุดยอดเลย
เปียวช่างเย็นบ่เก็บเห็ดน่ะ
บาดนี้แม่ออกไปบรรทากินเขาบาดนี้ว่าเดือกันมันอิ่มก็บ่ได้แบบตดเครื่องๆกลางๆคนละหุ่นหวยครับ
ท่านตายนะมือจะมองเชิงนี่ เชิงในป่ายุ่งกระดาษเลย
ก็เอา
คันได้คันได้มาแน่นี่คุยทับหมู่ทับพวกแบบว่าบ่ให้เขามีหมองยืนเลยที่เอาเว้าตรงๆซะ
อ๋ออีหลีเชิงในป่า
บ่แล้วกันว่าสร้างที่เดียวข่อยก็บ่ว่าเด้สองเที่ยก็เต็มที่อันนี้สี่ดอก
อืมนี่ที่นะ
ยี่ดอก
ทับถมกันโพดบ่พี่น้องว่า
ไม่เหนียว
โอ้ย อัน
ตาย
ตั้งกล้องไว้คุยเรื่องนั้นเรื่องเขาในกล้องเลยไม่ให้ตัว
อืม เราบ่ย่านพี่น้องก็บ่ย่าน อ่ามันก็นี่กิน ข้าวผมก็เรียกแบบไรกินให้อิ่ม ผมจึงจะขอกัน รู้สวยมากอยู่ทั้งเรา แบบภาพได้แบบ ไปสายสายแล้วไปแบบเลย พอดีกลับมาไก่จานบุญสีให้
มามา
ฮะ
มันจะมองอ่ะ บางงานโทรมา
ตุ้ยบ่
บ่กินก็
ความรักกู ความรักกู หางหนู
รถกับเบิ้งครับรถกับเบิ้ง
ตัว กลัวหนูต้องกินทุกตัวเนี่ย หางมันก็แซ่บเลยผมว่าผมมาคันว่าหัวพี่เปีย หางจะฟันหนึ่ง
อยากจะโดนก่อนครับหนู
ก้อน ลูกแดงแดง
นะครับดู
เอาก็เนื้อมันครับ แล้วกระดูกเขากระดูกสี่พวกมัน หนังมันหนังมัน อาจารย์สิมาอย่างนี้สิกันสามหัวดูยังไม่ได้กินได้ ต้องหนูของอย่างบ่ได้ ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านเองทุกคนครับ ผมว่าสมอง พี่อ้วนห้องอาจารย์บุญ ขาดแน่สองสามคนกันอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บนัวนัวน้ำกันคลิปนี้คำผิดพลาดไปคำบอกคำจาเฮียท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปทีมงานเฮาขอโทษขออภัยโดยเฉพาะบ้ามีสิบปากโล ครับพี่อ้วนเพิ่นสิโลอันนั้นล่ะพี่น้องเพิ่นก็สิบอกให้ฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ย
คน
ไม่นกไป
คนผู้คนคนเมียหลายคนผู้สาวหลายกันว่าเมียก็เครียดให้ว่าผู้สาวเอาใจยากปานนี้หัวหน้า ครับผม